น้ำที่ท่วมตรงจุดบ้านโศกนั้นนะคะน้ำมาจากทางเทือกเขาค่ะแต่ว่าภาพรวมของทั้งจังหวัดชัยภูมินั้นก็ต้องติดตามด้วยสถานการณ์น้ำในอ่างนะคะ14แห่งตอนนี้ก็ถือว่ามีน้ำเกินความจุเนี่ย2แห่งค่ะแล้วก็เช้าวันนี้เราเข้าไปติดตาม1ใน2แห่งให้ดูกันด้วยค่ะ สถานการณ์ฝนที่ยังคงตกต่อเนื่องนะคะในจังหวัดชัยภูมินั้นก็ทำให้ทีมข่าวนั้นได้มาสังเกตการณ์ที่อ่างเก็บน้ำนะคะซึ่งที่นี่ก็คืออ่างเก็บน้ำลำปะทาวล่างจะเห็นถึงการระบายน้ำออกทางสปินเวย์ครึ่งเช้านี้ต่อเนื่องค่ะและจากการสอบถามนายสมบัติไตรรัตน์ ไตรศักดิ์นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิระบุว่าวันนี้ปริมาณน้ำในอ่างนั้นล้นสปินเวย์อยู่19เซนติเมตรค่ะมีปริมาณน้ำ 105.74% ของความจุอ่างนะคะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบจากเมื่อวานนี้นะคะสถานการณ์วันนี้แม้น้ำล้นสปินเวย์อยู่แต่ก็ลดลงไป4เซนติเมตรค่ะซึ่งเมื่อวานน้ำล้นสปินเวย์อยู่23เซนติเมตรมีปริมาณน้ำ 106.95% ของความจุอ่างนะคะ โดยรองผู้ว่านั้นยืนยันค่ะว่าไม่มีผลต่อสถานการณ์น้ำท่วมที่น้ำท่วมอยู่ในพื้นที่บ้านโศกอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าคุณผู้ชมคะเราพามาดูนะคะว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำที่บ้านโศกเนี่ยค่ะตรงจุดที่เรายืนอยู่นี้เนี่ยเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นพื้นที่น้ำท่วมมาต่อเนื่องตั้งแต่2วันก่อนแล้วนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงมากขึ้นค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบ้านโศก2จุดด้วยกันจุดแรกตรงที่ดิฉันยืนอยู่ค่ะบริเวณนี้นะคะเป็นถนนสายหลักค่ะเรียกว่าถนนสาย2054คอนสวรรค์ลาดใหญ่นะคะช่วงตำบลบ้านโศกอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิค่ะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะมีน้ำหลากเข้าท่วมถนนนะคะในระดับอยู่ที่ 30-40 เซนติเมตรแผ่กว้างระยะยาวกว่า 500 เมตรเลยค่ะแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเห็นว่าน้ำแห้งแล้วนะคะบนถนนไม่มีน้ำท่วมขังแล้วค่ะ แล้วก็ทางรถยนต์เนี่ยสามารถสัญจรได้คล่องตัวนะคะแต่ว่าจุดนี้นั้นค่ะก็คือบ้านเรือนประชาชนเนี่ย5หลังคาเรือนเนี่ยที่อยู่บริเวณริมถนนค่ะยังคงถูกน่วมขังอยู่นะคะแม้ว่าน้ำจะลดระดับลงไปแล้วก็ตามค่ะส่วนอีกหนึ่งจุดนะคะที่เราจะพามาดูกันค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือจุดหลักเหมือนกันค่ะเมื่อวานนี้น้ำท่วมอยู่ถ้าเราไปดูภาพเปรียบเทียบกันนะคะระหว่างวันนี้ตอนที่เรากำลังรายงานสดกับเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นเลยค่ะว่าตรงจุดนี้เป็นพื้นที่6หมู่บ้านนะคะมีหลากหลายซอยเหมือนกันค่ะ3 ถึง 4 5 ซอยที่เราไปตะเวนมาเมื่อวานน้ำท่วมหนักมากนะคะก็คือระดับน้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณระดับ30 ถึง 40 เซนติเมตรนะคะแล้วก็บางจุดเนี่ยลึกอยู่ที่60เซนติเมตรค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะถือว่าสถานการณ์ดีขึ้นมากเลยค่ะคุณผู้ชมจะเห็นชัดเลยนะคะว่าถนนตามซอยหมู่บ้านเนี่ยค่ะ น้ำแห้งแล้วนะคะเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะก็เรียกว่าลดระดับจนแห้งแล้วนะคะทั้ง 4-5 ซอยที่เกิดขึ้นค่ะแต่ว่าก็จะมีบางพื้นที่นะคะที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำบางช่วงเท่านั้นที่ด้านในเรายังคงพบว่าวันนี้ยังมีน้ำท่วมอยู่ระดับ 10-20 เซนติเมตรค่ะและทางทีมนายกอบต.บ้านโศกพร้อมกับสมาชิกอบต.ผู้นำชุมชนนะคะแล้วก็ฝ่ายเกี่ยวข้องก็ระดมกันไปบล็อกน้ำเพื่อที่จะทำให้น้ำนั้นสามารถระบายได้ดีขึ้นนะคะ อีกหนึ่งประเด็นค่ะที่เราชวนคุณผู้ชมไปดูกันนะคะหลายคนคงสงสัยค่ะว่าทำไมปีนี้นั้นบ้านโศกถึงโดนน้ำท่วมหนักนะคะแล้วก็แผ่เป็นวงกว้างค่ะไปดูภาพนี้กันนะคะคุณผู้ชมก็คือเป็นภาพของน้ำท่วมในพื้นที่ของคอนสวรรค์เนี่ยน้ำนั้นมาจากเทือกเขาภูแลนคานะคะ หลากไหลลงมาเนี่ยค่ะก็คือประกอบกับภาวะฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะมา3วันติดก่อนหน้านี้ด้วยค่ะก็ส่งผลให้คูกั้นฝายเก็บน้ำที่ลำห้วยกลางบ้านดอนหันตำบลบ้านโศกขาดในหลายจุดนะคะ นี่เป็นข้อมูลที่ทางจังหวัดชัยภูมิรายงานค่ะก็ทำให้ทางมวลน้ำนั้นในลำห้วยโศกล้นตลิ่งแล้วก็ไหลหลากแผ่ท่วมถนนสายลาดใหญ่คอนสวรรค์และถนนในบริเวณ6ชุมชนของบ้านโศกเมื่อ2วันก่อนรวมถึงเมื่อวานนี้ที่มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ประกอบกับน้ำค่ะจากลำน้ำบ้านโศกที่รับน้ำเหนือมาจากภูแลนคาค่ะก็ทำให้มวลน้ำมีปริมาณมากและไหลบ่ามาต่อเนื่องจนล้นลำน้ำแล้วก็เอ่อหลากท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วก็ทำให้อบต.บ้านโศกนั้นต้องเร่งนำกระสอบทรายกว่า 4,000 กระสอบนะคะไประดมแจกจ่ายกับประชาชนค่ะนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะคุณเชิญสารคะซึ่งถือว่าณตอนนี้น้ำที่ท่วมใน6หมู่บ้านเนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นมากแล้วก็แห้งเป็นส่วนใหญ่แล้วค่ะ
ครับเราเห็นสถานการณ์ตอนนี้แห้งเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าก็มีรายงานว่าในพื้นที่ยังมีฝนตกอยู่อย่างชัยภูมิเนี่ยมีอ่างเก็บน้ำทั้งหมดกี่แห่งแล้วสถานการณ์น้ำในอ่างเป็นยังไงมีจุดไหนที่ล้นมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับสถานการณ์อ่างเก็บน้ำที่จังหวัดชัยภูมินะคะมีทั้งหมด 14 แห่งค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคะที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเนี่ยได้ยืนยันมานะคะก็คือนายอนันต์นาคนิยมเนี่ยค่ะก็บอกนะคะว่าอ่างเก็บน้ำของชัยภูมิ 14 แห่งเนี่ยยังรองรับน้ำได้อีกถึง 50% เลยนะคะส่วนใหญ่เป็นลักษณะของการเก็บน้ำมากกว่าการปล่อยค่ะและน้ำปีนี้ยังถือว่าน้อยกว่าปีที่ผ่านมานะคะมีเพียง2แห่งที่เกินความจุนั่นก็คืออ่างเก็บน้ำลำปะทาวที่เราไปดูกันมาเมื่อเช้านี้นะคะความจุอยู่ที่16ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะมีน้ำไหลล้นสปินเวย์อยู่ในขณะนี้นะคะซึ่งอีกแห่งหนึ่งก็คืออ่างเก็บน้ำบ้านเพชรอำเภอภูเขียวนะคะความจุ 207 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะตอนนี้น้ำเต็มอ่างแล้วนะคะก็ถือว่ายังคงมีผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายอ่างก็คืออำเภอบ้านแท่นเนื่องจากว่ามีลำน้ำเซอร์หนุนขึ้นมาค่ะก็ทำให้ระบายได้ช้าลงนะคะคุณเชิญสารคะ
ครับจากที่เห็นเมื่อวานนี้ที่มีสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยก็เราจะเห็นพื้นที่ชุมชนที่ถูกน้ำท่วมเป็นหลักแล้วพื้นที่การเกษตรล่ะครับตอนนี้เสียหายมากน้อยแค่ไหนครับ
ถือว่าสถานการณ์ล่าสุดสำหรับพื้นที่เฉพาะบ้านโศกเนี่ยค่อนข้างเสียหายเป็นวงกว้างเลยนะคะแล้วก็มีการสำรวจข้อมูลมาจากทางเกษตรจังหวัดชัยภูมิด้วยเช่นเดียวกันนะคะภาพรวมตอนนี้ก็คือมีพื้นที่ประสบภัยนะคะประมาณ 5,000 ไร่นะคะแล้วก็แต่ว่าจะคิดเป็นพื้นที่ความเสียหายอยู่ที่ประมาณ 3,300 ไร่เท่านั้นค่ะสถานการณ์แบบนี้ยังคงต้องติดตามกันด้วยนะคะคุณเชิญสารเพราะว่าฝนเนี่ยอาจจะยังมีตกต่อเนื่องได้อีก 1-2 วันตามที่กรมอุตุคาดการณ์แล้วหลังจากนั้นสถานการณ์ก็จะดีขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นด้านหลังของดิฉันอย่างบ้านโศกเนี่ยค่ะตอนนี้ก็จะเห็นได้นะคะว่าด้านหลังเนี่ยทางทีมอบตนะคะก็ยังคงระดมกระสอบทรายแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามานะคะในการสแตนบายตรงพื้นที่นี้กันอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณภัทราพรครับ